สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Muwan Love Series กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดหมูจะมาแนะนำซีรีส์เรื่องลวงเล่ห์เสน่ห์ดอกท้อนะคะ เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคโรแมนติกลึกลับจำนวน 36 ตอน ดัดแปลงจากนิยายชื่อเรื่องเดียวกันของผู้แต่งไปลู่เฉิงซวง ผลิตโดยเทนเซ็นกำกับโดยเติ้งเขอผู้กำกับเดียวกันกับซีรีส์เรื่องปัตตภีไร้พ่ายผู้พิทักษ์รัตติกาลแห่งต้าเฟิงนักแสดงนำได้หลิวเสวียอี้มารับบทเสนาบดีเซินใจเย่นะคะ ประกบคู่กับเมิ่งจื่ออี้รับบทองค์หญิงเจียงเถาฮวา พร้อมทัพนักแสดงอีกคับข้างอาทิเกาหานรับบทมู่อู้อิน หลิวหลิงจื่อรับบทเมิ่งเจินเจิน เปียนเฉิงรับบทมู่อูเซี่ย ฟ่านจิ้งเวินรับบทเซี่ยงชิงอิง บอกเล่าเรื่องราวขององค์หญิงเจียงเถาฮวานะคะ แห่งแคว้นเจ้าที่ตกอับถูกบังคับให้แต่งงานกับหนานอ๋อง องค์ชายแห่งแคว้นเว่ย องค์หญิงเจียงเถาฮวาหวังให้ชีวิตดีขึ้น แต่เนื่องจากแผนการของคนอื่น เธอดันจับพลัดจับผลูได้มาแต่งงานกับเสนาบดีเซินใจเย่ ผู้มีอำนาจล้นเหลือ เธอต้องเผชิญกับอันตรายมากมาย แต่ก็พยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอด เพื่อปกป้องตัวเองท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างความภักดีต่อชาติ การแก้แค้นส่วนตัว และความรักที่แท้จริง ในขณะเดียวกันนั้นเสนาบดีเซินใจเย่ซึ่งมีความทะเยอทะยานที่จะเป็นเสนาบดีที่ทรยศ แต่กลับแอบซ่อนความปรารถนาที่จะรับใช้ประเทศและราษฎร ทั้งสองต่อสู้และร่วมมือกัน สร้างความรู้สึกดีๆให้กันอย่างลับๆ ท่ามกลางวิกฤต โดยซีรีส์เรื่องลวงเล่ห์เสน่ห์ดอกท้อได้ถ่ายทำเสร็จสิ้นในวันที่ 8 กันยายน ปี 2024 นักแสดงนำหลิวเสวียอี้ ambassador แห่งสวรรค์ เขาก็มีซีรีส์สุดฮิตอย่างปลดผนึกหัวใจหวนรัก ประกบคู่กับนางเอกสาวดาวรุ่งเมิ่งจื่ออี้ ซึ่งเธอก็มีซีรีส์สุดฮิตอย่างจิ่วฉงจื่อ เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์แนวการแย่งชิงอำนาจ และเรื่องราวของความรัก การปะทะกันทางอารมณ์ กลยุทธ์การชิงไหวชิงพริบกันของคู่พระนางนั้นสนุกมาก มีความลงตัวระหว่างพล็อตเรื่องการเมือง และพล็อตเรื่องความรัก ฉากสวยงามทำให้ผู้คนเพลิดเพลิน รอรับชมกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดหมูไปแล้วสวัสดีค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหมูทำคลิปดีๆกันออกมาอีกนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง Muwan Love Series หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า